สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับโอ้ของเราอีกแล้วในวันที่ 15 กันนะครับ ยังไงยังไงเราก็มีของตากแห้งอยู่ฝนไม่ตกก็ดีแล้ว นี่เก็บไป วันนี้เมื่อวานเราเก็บของมาตากแห้งน้อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มีน้อยอย่างนี้พรุ่งนี้เตรียมได้เลย ไม่มีเงินชัวร์ <laughs> มา วันนี้เราจะต้องไปเปิดกล่องนี่นา โอ้โห มีทั้งกล่องมีทั้งฟอสซิล แล้วพริกล่ะ มีไหม มีแฮะ <laughs> นี่เรามีพริกครับวันนี้ ยังไงพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะจนขนาดนั้นแล้ว นี่เก็บไปเก็บไป เฝ้าฟิว เฮ้ย double ด้วย มายองเราก็มี แต่เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บขอพริกให้หมดก่อน เอาไม่กินพริกนะ เดี๋ยวติดพิษ <laughs> มาถึงตรงนี้แล้ว มายองเนสเก็บไปเก็บไป แล้วก็เรียกน้องไก่ออกมาก่อน เฮ้ย ออกมาเร็วๆสิพวก น้องเอ มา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  มาลูบหัวหน่อยน้องเอ ไปได้ น้องบี ลายต่อไป <laughs> คุณผู้ชมเราต้องไล่ลูกทีละตัวทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวอัปเดตข้อมันจะมีน้อง DEF มา แต่ช่างมันก่อน ตอนนี้เก็บไข่ไปก่อน นี่ ส่วนฟางก็ยังมีอยู่ เก็บไว้ก่อน ต่อไปก็คือน้องวัวของเรา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ลืมเอาถังน้ำนมมา เอามาก่อน เอามาก่อน ถังน้ำนม ถังน้ำนม โอ้โห มีทั้งสองถัง <laughs> คุณผู้ชมเยโดซื้อมา ตอนแรกนึกว่าหนึ่งถังมันใช้ได้แค่ครั้งเดียว ที่ไหนได้มันใช้ได้ทุกครั้ง อ่ะ ก่อนอื่นให้ความรักก่อนละกัน ให้ความรักน้องแกะด้วย โอเค แล้วก็น้องวัว <laughs> ขอรีดนมหน่อยนะ นี่รีดเรียบร้อย ขอไปดูอาหารการกินของน้องเขาหน่อยสิ อาหารการกิน โอ้โห น้องกินดุมากเลยตอนนี้ นี่ไง วางไป ปึ้ง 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 มันวางทีเดียวทั้งหมด8อันไม่ได้อะ แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก นี่ เสร็จแล้วก็ขอเก็บของหน่อย แล้วก็มีไข่อยู่ ไข่มี4ฟอง ยัดไปให้หมด ยัดไป โอ้โห ขี้เกิน <laughs> ส่วนที่เหลือเราขอเอามาขายกันก่อนดีกว่า ก็จะมีมายองเนส มีพริก พริก พริก แล้วก็พริก <laughs> อ่ะ มีนมด้วยอ่ะ พอเก็บเสร็จแล้วจะทำอะไรกันดีล่ะ นอกจากมาเก็บแมลง นี่ไงตัวหนึ่งตัวสอง เฮ้ย ตัวนี้มันหลุดออกมาเหรอ บิน บิน บินใช่ป่ะ บินใช่ป่ะ โอ้โห มันจะหนีแล้ว จะหนีแล้ว ไม่ให้หนีครับ ได้มาแล้ว เฮ้ย วันนี้ได้แมลงเยอะแฮะ โอ้โห ได้มากี่ตัวเนี่ย แต่ว่าน่าเสียดายมันไม่มีผลผลิตแบบ double double ก็ขอมาเก็บสัตว์น้ำกันต่อนะครับ โอ้โห ได้ดาวทะเล 8 อาวุธ เฮ้ย ถ้าเราไปจับนี่เราคงโดนอาวุธมันทิ่มแทง นี่ 8 อาวุธตัวที่ 2 8 อาวุธตัวที่ 3 เฮ้ย คนละระดับใช่ปะ โอ้โห ขึ้นมาอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ แต่ที่อื่นก็ไม่มีแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาเปิดหีบกัน นี่ 1 2 3 4 5 เปิดมาหมด เปิดมา เปิดมา ช่องเต็มแล้วอะ <laughs> ช่องเต็มไวมาก เราลืมเอาของไปบริจาคแล้วก็เอาไปขาย แต่ถ้าหากมันเต็มแบบนี้ เราก็เอามาบริจาคเลย บริจาคได้ตัวเดียวด้วย ที่เหลือก็เอามาอบแห้ง <laughs> แล้วก็ขายลูกเดียวเลยครับ นี่โห ไม่ขายกอง ไม่ขายกอง กองนี้ต้องเอาไปเปิดอยู่ แล้วก็สัตว์ทะเลขายให้หมด ส่วนสัตว์บกเราจะเอามาทำแมลงย่างครับ นี่หยอดเข้าไป แล้วก็ตื้อดึง นี่ได้แมลงย่างมาแล้ว ทำให้หมดเลยทุกตัว แล้วก็ของที่ไม่ได้ใช้ก็เอามาเก็บไว้ในคลังนี่ เฮ้ย ไอ้อันนี้ไม่ใช่ใส่ตรงนี้ โอเค ไอ้อันนี้ก็ไม่ใช่ใส่ตรงนี้ เอากลับมาก่อน นี่ ใส่หีบนี้ แล้วก็มาหาพาโบต่อ พาโบ พาโบ <laughs> เราต้องการเปิดกล่องเพิ่มเติมมา เปิดให้หน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห ได้อะไรมาบ้างเนี่ย เปิดมาเหมือนแบบว่าจะมีของบริจาคอยู่นิดเดียวนะ ต่อไปก็เป็นการเปิดฟอสซิล นี่ ได้มา 1 2 โอเค ได้มาอย่างนี้แล้ว ก็มาทักทายอลิสกันก่อน ถ้าฉันออกจากเมืองนี้เทศกาลนี้คงจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันจะคิดถึงมัน เทศกาลอะไรเหรออลิส พูดมาบอกว่าเป็นเทศกาลหนึ่ง โอ้โห ไม่บอกด้วยเทศกาลอะไร คุยเสร็จแล้วค่อยมาบริจาคต่อ นี่ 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 บริจาคให้หมด โอ้โห ได้ของตอบแทนมาแล้ว เป็นเตียงกับเก้าอี้ โซฟาโต๊ะเล็ก โอ้โห ได้ของมาเยอะ เอามาแต่งบ้านกันต่อเลยละกัน เตียง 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 จะเก็บ จะเก็บ เก็บยังไงอ่ะ เลือกวาง เลือกวาง คลิกซ้าย คลิกขวา คิวหมุน spacebar นำกลับ นี่ นำกลับมา ตู้เสื้อผ้านำกลับมา แล้วก็แสดงรายการ นี่ เตียง เราเอาเตียงคู่มาวางก่อน แล้วก็ขอมีโต๊ะนั่งหน่อย โต๊ะนั่งเอามาไว้ในโซนฝั่งนี้ดีกว่า นี่ นี่ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ นี่ <laughs> เป็นแบบนี้ ตู้เสื้อผ้าเอากลับมาก่อน เอากลับมาก่อน คิวหมุน นี่ วางไว้ท้ายเตียงนี่แหละมา ตรงนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เรามีเตียงคู่แล้ว <laughs> ในตู้เสื้อผ้าเรามีอะไรอ่ะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ เสื้อชุดเดิม แต่หน้าร้อนเราไม่ใส่หรอก ร้อน ส่วนตรงนี้ <laughs> ไม่ให้นั่งด้วย <laughs> แล้วก็มาขอเคลียร์ปะการัง <laughs> ไม่ใช่สิ เคลียร์ขยะพวกนี้ก่อน นี่ ซัดมันให้หมดทุกอัน นี่ นี่ โอ้โห เป็นกอบเป็นกำ <laughs> คุณผู้ชมดูนะ ไอ้พวกเนี้ยมันจะมีเยอะ แล้วพอเรากำจัดทิ้งไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มีมาใหม่ <laughs> ส่วนไอ้ของพวกนี้เราก็เก็บไว้เผื่อเราได้ใช้ <laughs> ได้ใช้แน่นอน เราจะไปทำของอบแห้งครับ แล้วก็เจออะไรไม่รู้แดงๆ บินมา <laughs> ไม่ใช่สิ คลานมา เราก็จะจับมัน มันจะต้องมาทางนี้ ทางนี้ นี่ ได้มาแล้ว ปลาดาวมงกุฎหนาม โอเค เคยจับได้แล้ว แต่ว่าเราต้องเคลียร์ทะเลให้หมด โอ้โห นี่ไง solar orb มาแล้ว ชิ้นแรกครับ ชิ้นแรกของวันนี้ ขยะมีเยอะ เราก็ยิ่งได้สมบัติเยอะครับ วันนี้เราจะมีฟอสซิล แล้วก็หีบสมบัติกลับไปเท่าไหร่กันนะ โอ้โห พลังงานต่ำ <laughs> มา เราเตรียมแมลงมาไว้ขนาดนี้ตั้ง 35 อันมา มันจะหมดโดยที่เราเคลียร์ไม่เสร็จเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ นี่ไงมันมาติดอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยวเคลียร์ให้ นี่ นี่ เดี๋ยวก่อน ไอ้อันนั้นไว้ทีหลัง แล้วก็ไอ้อันนี้ยังไม่ได้เปิด โอเค นี่ไงชิ้นที่2ของวัน โอ้โห กว่าจะออกมา หาตั้งนานมาอยู่ฝั่งนี้นี่เอง แต่ว่ามันจะออกมาเร็วหรือว่ามาช้าเราก็เคลียร์ให้หมดอยู่แล้วไอ้พวกนี้ เดี๋ยวก่อน มันไม่ติดเหรอ โอ้โห แทรกกลางพอดีเป๊ะ มาเสร็จแล้วฝั่งนี้เปิด โอเค ไม่เคลียร์ต่อแล้ว มาเคลียร์ฝั่งนี้เลยดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไป กดแดดไม่ได้ นี่ solar orb มาแล้ว มาแล้ว กว่าจะเจอ เคลียร์คนเยอะเลย คิดดูคุณผู้ชม นี่ โล่งไปเป็นแถบอะ เฮ้ย ชิ้นที่3มาแล้ว มาแล้ว คงจะมาติดฝั่งนี้แหละ ไอ้ชิ้นนี้ ดังนั้นเราขอเคลียร์ให้ก่อนละกัน เอาไม่ติดแล้ว เฮ้ย ไอ้อันนี้ติดอะไร โอ้โห เดี๋ยวไอ้อันแรกมันยังไม่เปิดอีกเหรอ ติดอยู่เหรอ ติดอยู่เหรอ พลังงานตามแล้วก็จะตีให้มา นี่ ตีไป ตีไป มาเหลือ 44 แล้ว ชิ้นแรก ชิ้นแรก เปิดสักทีสิ โอ้โห จะอ้อมทำไม อยากถามอย่างเดียว จะอ้อมทำไม อ้อมไปนู่นน่ะ มาลงมากันครับ เปิด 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 เปิดแล้ว นี่ นี่เปิดแล้วก็เคลียร์ขยะหน่อย ได้หีบมาเลยแฮะ 6 โมงแล้วด้วย ต่อไปก็คือจุดนี้ โอ้โห ลาก หนีไปดิ อย่ามาเกะกะ อย่ามาเกะกะคนทำมาหากิน นี่ไงเจอ solar orb เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ของอันนี้เหรอ <laughs> ตรงไปตรงไหนอะ <laughs> โอ้โหไปโคตรไกลเลย เฮ้ยเคลียร์เสร็จแล้วมาเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนดีกว่าโอ้โหติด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 อะไรไม่ติดติดขยะ <laughs> มันก็ติดขยะอยู่อย่างเดียวเลย มาได้แล้ว solar orb ส่วนไอ้อันนี้ก็น่าจะอยู่ข้างล่างนี้นะ หายไปดีรากไอ้รากพวกนี้อย่ามาบดบังสายตาของคอย นี่ไงมันมีไอ้ตัวนี้อยู่ตรงนี้โอเคปลาอะไรอะลิซาดอนเหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ <laughs> นี่ไงอยู่แถวนี้จริงๆเกือบวนไปไกลเลย แต่ว่ามันคงอ้อมแน่นอน คุณผู้ชมรอดูได้เลยเดี๋ยวมันจะอ้อมอ้อมไปอ้อมมาอยู่แถวนี้แหละ โอเคมันคงจะลงมาแถวๆนี้ อ้าวขึ้นขึ้นขึ้นอ้าววนวนวนไปวนมา นี่มันต้องมาเปิดตรงนี้ตรงนี้ใกล้ๆนี่ใกล้ๆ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 เฮ้ยจะหนีไปไหนเนี่ยโอ้โหมาเปิดตรงนี้เลยเหรอ ฉันรอเปิดทางให้แล้วฉันรอเปิดทางให้แล้ว อ๋อ ติดตั้งแต่ข้างหน้าเลยเหรอ <laughs> คุณผู้ชมคิดดูมันออกมามันติดขยะข้างหน้าเรามองไม่เห็น ตรงนี้อีก อ่ะเคลียร์ให้หมด คงไม่ติดแล้วนะ อ่ะไอ้อันนี้เผื่อติด เอาออกให้หมดเลย โอ้โหมีฉาก cutscene ด้วย คืออะไร เอาเฮ้ยวังสามหมอ ไม่ใช่ไอ้ที่เราเจอไอ้ที่ว่ามัน มีรากสีดำอะพันอยู่ไอ้ตรงนี้มันมี แน่มังกรใช่ป่ะ มันคือตัวอะไรอะ มังกรน้ำ นะเรียกแบบนี้ดีกว่า น้องมังกรน้ำ โดนขังอยู่ใช่ป่ะตอนนี้ข้าปลดผนึกให้แล้วมาขอบคุณหน่อยสิ โหบินผ่านหน้า มาตรงนี้ลงมาอีกชั้นหนึ่งไอ้รากสีดำก็ต้องถอยไป เฮ้ยสาลายสีม่วง โอ้โหมีสีม่วงด้วยเหรอนึกว่าสีทองสุดแล้ว นี่ ขอเคลียร์สักนิดหนึ่งขอดูหน่อยสิมีสลายสีม่วงอีกหรือเปล่าจะได้เก็บไป อยากรู้ราคาด้วยแหละ อ่ะไอของพวกนี้เอาไปด้วย แล้วก็เจอตัวอะไรไม่รู้ครับ หนีแล้วเราก็จับมันมาได้ ดาวทะเลทานตะวัน <laughs> มันคือตัวอะไรอะ มันดึกมากแล้วนะกรุณากลับบ้านโดยด่วน <laughs> คุณผู้ชมมันแจ้งเตือนเรามาแล้วดังนั้นเราจะทิ้งสมอเรือไว้ตรงนี้แหละ นี่พอมาถึงบ้านปุ๊บเราก็ต้องเอาของทะเลมาอบแห้งกันก่อนเลย นี่อบไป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 ให้หมด เฮ้ย ได้เยอะแฮะ โอ้โหโคตรเยอะเลย สลายอ่ะ ใส่เข้าไปให้มันครบ3อัน <laughs> เสร็จแล้วเราก็มาขอดูทีวีสักหน่อย อยากดูช้อปปิ้งคอลันแต่ดันไม่ฉายนี่แหละ <laughs> แล้วก็นอนไปเลย คุณผู้ชมเยี่ยดูไอ้วันที่เราอยากอลิสความสัมพันธ์หัวใจบวก1อย่างนี้ เราจะทำยังไงดี วันนี้เราแค่ไปคุยด้วยแค่นั้นเอง มาวันนี้เราได้เงินทั้งหมด 8,000 โอ้โหได้เยอะอะ มาจากการทำฟาร์มไอ้ของพวกนี้ อ๋อ เราได้ของไอ้ที่ จากท้องทะเลลึกเอามาทำเป็นของอบแห้งมาเลยได้เยอะ ส่วนการทำฟาร์มไอ้นี้ก็เหมือนเดิม เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน การดำน้ำ โอ้โห ออสเมียม 195 แล้วถ้าเราเอาไปสกัดเป็น สาหร่ายสารสกัดเป็นอะไรนะ elixir อะถ้าเราไปสกัดเป็น elixir ออสเมียมมันจะกลายเป็นราคาเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย น่าลอง น่าลอง การจับ เฮ้ย ปลาดาวมงกุฎหนาม 160 แพง แพง แพงโคตร อื่นๆ อ๋อ ไอ้ของบริจาคนี่เอง ช่างมัน อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าราคามันประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again.